ตอนเช้า 6 โมงเช้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขาวเต็มเลย มาฮอดที่ทำงาน คอยขี่มอไซค์มาเบิ่งแหน่ 6 โมงเช้า ย่างนำจั่งซี้ละ ย่างนำพื้นจั่งซี้ละ ส่ำในตู้เย็นน่ะโลด เขาก็มาส่งลูกเขาอยู่โรงเรียน ตื่นเช้ามา อยู่ในช่องฟรีซจั่งใดจั่งซั้นเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่องฟรีซบ้านเฮานี่ ที่เขาแช่น้ำแข็งน่ะ เย็นส่ำใดส่ำนั้นล่ะ ออกหน่อย โอ้ย หน้าหนาว บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่เมืองหนาวเนาะ แต่สากก่อนเกิดอยู่พี้บ่ มันจั่งค่อยได้มาอยู่เมืองหนาว ว่าจั่งใด <laughs> คิดว่าเนาะ จบคลิปไว้แค่นี้แล้วนะจ๊ะเนาะ